Sport of the Day กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น เพชรทนงเพชรเฟอร์กัส อดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท เตรียมกลับมา comeback สู่สังเวียน ONE ในรอบปี โดยไฟต์นี้จะดวลกับอาราวดี รามาซานอฟ จากรัสเซียที่มีดีกรีอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นนี้เช่นกัน โดยทั้งคู่จะดวลกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทในศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ ถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินีรามอินทราโดยเมื่อวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา เพชรทนง เปิดค่ายซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชน ทำกิจกรรม Open Workout โชว์เนื้อตัวล่าสุดให้บรรดาสื่อมวลชนได้เก็บภาพ รวมถึงได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความพร้อมก่อนขึ้นสังเวียนในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้สำหรับศึกใหญ่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ผมพร้อมชก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมหยุดไปนาน ตอนนี้รู้สึกกระหายที่จะขึ้นสังเวียน ยินดีและดีใจที่ได้กลับมาชกอีกครั้งผมทำร่างกายมานาน หก เดือน เริ่มฟิตหนักจริงๆ เมื่อ สี่ เดือนที่แล้ว เตรียมร่างกาย รอผลโทษแบนตลอด รอรายการขึ้น ก็ปรับสภาพร่างกายนิดหน่อย พร้อมชกทันที สำหรับคู่ชกในครั้งนี้ อาราวดีก็เพิ่งพ้นโทษแบนมาเช่นกัน โดยการต่อสู้หนล่าสุดชนะน็อกทางด้าน อเรสซานโด ซาร่า นักชกจากอิตาลีในศึก ONE ลุมพินี สามสิบเอ็ด เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยเพชรทนงมองว่าการต่อสู้ไฟนี้จะเป็นแมตช์ที่สุดคลาสสิก สำหรับอาราวดีเป็นนักกีฬาที่คล่องแคล่วว่องไว เขาเป็นถึงแชมป์โลกคนแรกของกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท เขาเก่งมากๆ มีหมัดดี แข้งดี เราต้องระวังการเข้าออกที่รวดเร็วของเขาเป็นพิเศษ ส่วนตัวผมชกกับใครก็ได้ เพราะว่าจริงๆ ได้กลับมาชกอีกครั้ง ถือว่าดีมากแล้วขอบคุณบอสชาตีทีมงาน ONE แชมเปี้ยนชิพที่ให้โอกาสผมกลับมาชก สมกับที่ผมนับวันนับเดือนนับปีรอคอยไฟนี้ นอกจากคู่ของเพชรทนงดวลอาราวดี ยังมีเหล่ายอดฝีมือระดับคู่เอกอีกมากมายตบเท้าเข้าชิงชัยในศึกนี้ นำทีมโดยพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ จะข้ามสายมาชิงแชมป์โลกกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ว่าง โดยจะเจอกับทางด้านโจนาธานดีเบลรานักสู้อิตาลีแคนาดา เจ้าของเข็มขัดคนเก่า ตั้งใจจะกลับมาทวงบัลลังก์คืน รวมถึงคู่มวยดุเดือดอีกมากมาย สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเตรียมขึ้นข้อมูลการตัดสินของผู้ตัดสินในห้อง VAR ในสนาม เพื่อให้กับผู้ตัดสินในสนามและทีมงาน VAR มากขึ้น พร้อมกับคำชี้แจงเพิ่มเติมให้กับแฟนบอลในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่ประเทศเยอรมนี ที่จะฟาดแข่งกันในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ โดยสาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เพื่อให้แฟนบอลที่รับชมทัวร์นาเมนต์นี้ได้เข้าใจการตัดสินมากขึ้น และเพื่อให้รายการนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผลการตัดสินน้อยลง โรเบโต โรเซตติ หัวหน้าคณะกรรมการผู้ตัดสินของยูฟ่าได้ออกมาเปิดเผยเอาไว้ว่า นี่เป็นสิ่งใหม่ๆที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจมาก หลังจากความเห็นของ VAR เราจึงอยากจะอธิบายทางเทคนิคให้กับสาธารณชน ในการถ่ายทอดสด ผู้เชี่ยวชาญของยูฟ่าจะเตรียมคำอธิบายคำอธิบายทางเทคนิคเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์เฉพาะ ขอยกตัวอย่างการทบทวนในสนาม กรรมการให้จุดโทษเรื่องการแฮนด์บอลคำอธิบายทางเทคนิคเบอร์เก้าของเยอรมัน สัมผัสบอลด้วยแขนซ้ายในตำแหน่งที่ไม่เป็นธรรมชาติเหนือหัวไหล่ และทำให้ร่างกายของเขาใหญ่ขึ้น นอกจากนี้โรเซติยังเปิดเผยต่ออีกว่า ในกรณีที่มีจังหวะปัญหาในสนาม จะอนุญาตให้กัปตันทีมทั้งสองทีมเข้ามาพูดคุยกับกรรมการเท่านั้น และห้ามนักเตะคนอื่นๆ รุมเข้ามากดดันผู้ตัดสินอย่างที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ ราฟาเอล นาดาลนักหวดสเปน ยืนยันจะลงแข่งขันร่วมกับการอส อัลคาราซในประเภทชายคู่ให้กับทีมชาติสเปน ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในเดือนสิงหาคมนี้สหพันธ์เทนนิสสเปน ประกาศว่านาดาลวัย สามสิบแปด ปี แชมป์แกรนด์สแลม ยี่สิบสอง รายการ เคยคว้าแชมป์ชายเดี่ยวในโอลิมปิกเกม สองพันแปด และประเภทคู่กับทางด้านมาร์คโลเปสในโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก จะลงแข่งขันร่วมกับรุ่นน้องดาวรุ่งพุ่งแรง ที่เพิ่งคว้าแชมป์เฟรนช์โอเพ่นล่าสุดในประเภทชายคู่อีกครั้ง สานฝันให้อัลคาราซซึ่งมีนาดาลเป็นไอดอล ดาวิดเฟเรเฮดโค้ชทีมชาติสเปนได้เผยว่าชายคู่คู่แรกของเราคือคนที่ทุกคนพอที่จะทราบ และหวังเอาไว้แล้ว การอส อัลคาราซ ลาฟาเอล นาดาล ส่วนอีกคู่หนึ่งอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ โดยนาดาลเคยกล่าวไว้ตั้งแต่ตกรอบแรกเฟรนช์โอเพ่นเป้าหมายหลักของผมในวันนี้คือการไปเล่นโอลิมปิก ผมต้องเร่งฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ทำได้